ใครที่บวกลบเลขข้อนี้แล้วยังแปลงเป็นเศษส่วนเกินก่อนเนี่ยครูนุ๊กอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ก่อนนะ ถ้าทุกคนได้เทคนิคนี้ไปนะคะ ทุกคนจะลืมวิธีนั้นไปเลย เพราะว่าวิธีนี้มันง่ายมากแล้วก็ทำแป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้อนี้ทำยังไง มาดูข้อแรกก่อน เขาถามว่าก้อนนี้บวกกันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเอาเลขข้างหน้าตรงนี้มาบวกกัน ซึ่งสองกับสี่เนาะบวกกันเนี่ยก็จะได้เป็นหก เอาหกมาเขียนไว้ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ step ถัดไปเนี่ยเราก็จะเอาตัวที่มันเป็นเศษส่วนนะมาบวกกันได้เลยสองส่วนสิบกับห้าส่วนสิบบวกกันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราจะเห็นว่าส่วนมันเท่ากันเนาะเราสามารถเอาตัวเลขข้างบนมาบวกกันได้เลยนะคะสองกับห้าบวกกันเป็นเจ็ดซึ่งก็คือจะได้เป็นเจ็ดส่วนสิบนั่นเองจบแล้วข้อนี้โอเคเนาะอ่ะต่อไปมาดูข้อนี้บ้าง การลบก็เหมือนกันนะคะ การลบก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เอาเลขข้างหน้าเนี่ยมาลบกันก่อน ซึ่งสี่กับสองเนาะลบกันก็จะเหลือสองเอาสองมาเขียนไว้ข้างหน้าตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาเลขที่เป็นเศษส่วนตรงนี้มาลบกันได้เลยแปดส่วนสิบกับสามส่วนสิบลบกันได้เท่าไหร่คะ ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงนี้ส่วนเท่ากันเนาะ เราเอาเลขข้างบนตรงนี้มาลบกันได้เลยนะแปดลบสามนะก็คือจะเหลือห้าก็จะได้เป็นห้าส่วนสิบแบบนี้จบละค่ะ โอเคเนาะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยจะยากกว่าข้อข้างบนนิดนึง เป็นกรณีพิเศษนิดนึงนะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ จริงๆวิธีการทำเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย เอาเลขข้างหน้าตรงนี้มาลบกันได้เลย ซึ่งสี่กับสองลบกันเนาะก็จะเหลือสอง เอาสองมาเขียนไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวที่เป็นเศษส่วนตรงนี้มาลบกันเนาะ ซึ่งเราจะเห็นว่าหกลบแปดเนี่ยมันจะได้เป็นลบสอง ซึ่งมันติดลบถูกไหมคะ ดังนั้นคำตอบของเราเนี่ยก็ต้องติดลบด้วย ก็คือจะได้เป็นลบสองส่วนสิบนั่นเอง โอเคนะ นี่นะหกส่วนสิบลบกับแปดส่วนสิบได้เป็นลบสองส่วนสิบต้องเขียนแบบนี้ แล้วถ้าเราอยากได้คำตอบเราต้องเอาสองก้อนนี้มาลบกันอีกทีหนึ่ง อันนี้จะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ซึ่งวิธีการลบเศษส่วนเนาะเราจะต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน ซึ่งสองไม่มีส่วนเราสามารถใส่ส่วนหนึ่งให้มันได้เลย จากนั้นก็คูณสิบค่ะ เพราะเราต้องการส่วนให้มันเท่ากัน ให้เป็นสิบเท่ากันนะ ตรงนี้คูณกันนะ สิบคูณสองก็จะได้เป็นยี่สิบ ก็เป็นยี่สิบส่วนสิบ ลบกับสองส่วนสิบ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วนะ เราสามารถเอาเลขข้างบนมาลบกันได้เลย จะได้เป็นสิบแปดส่วนสิบนั่นเองค่ะ